นก็ลากันไปแล้วกันไปแล้ว โอ้ยบ่าวฟังลำจังว่าละบ่าวฟังลำกันเลี้ยวเห็นหน้าเข้ามาหน่อยยิ้มเปิ้นเบินเปิ้นบ่ละเปิ้นละเปิ้นเปิ้นเปิ้นสาวคำนั่งน้องบ้าสีเอิญเพลชาลาจงหางสีเอิญก็ยานพี่ว่าขันนั้นนานนานจะมาเห็นหน้ามาเห็นหูเห็นตามาเห็นคิ้วเจ้าคือเสียนละพระสวรรค์ทางเวียนอยากได้ ไปให้อีแม่แย่ง น้อยละก็น้อยดองเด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 ดองแดงสีให้เจ้าแตงจักแสนน้องสิขายหมอแค้นมาแตงแฟนไปนอนสอนตอนละนอนสอนนอนสอนกันเจ้ากินละหมอเป็นพี่ก่อนเอ้ยจงหางสิก่อนอันนอนพอเป็นสาวจงหางน้องน้องสิกอมหอมพอหอมอีนางก็สิกลมดมหายโทเสเตียงเตียละกะเลียละเหลี่ยมนอนเตียงละซ้อนซ้อนตะเลียงนอนเตียงนี่ละเพิ่นว่าซ้อนนอนไตเพิ่นว่าหลอนเจ้ายาสงกะจะสงใส่ทอนแกงหมอนกันใส่เยียนบ่ได้พี่กะจังว่าน้องมาเพียนทำเบาใส่ผู้ใดกันไอ้ได้ ลูกเนื้อสาหมอลำจงอ่างสิคล้องกันได้ ลูกสองตาหมอลำเพชรลาสิตาได้ลูกสังกะลูกสีลูกขากันจะมาน้องแฟนมาน้องสีเอิญอ้ายผู้บ่าวสีเอิญสีเอิญผู้บ่าวไปมาเอิญละเพนละว่าพ่อห้างวางก่อนที่แม่นใส่หัวมาเป็นผัวละเป็นผัวไปหนอแฟนไปกระโดดมันจางของโอ้ยมาเป็นผัวสาวหมอลำจังน้องพอสอนแม่นใส่กัน พามาพามาลำคนละน้องขอฉันชวนพี่อย่าลุกขึ้นมาลำพรเถิดพอจันทร์วันเพ็ญพ่อดวงจันลาวันเพ็ญละจังเห็นหัวใจก็ตายน้อยน้องตรงตั้มตอยก็ตายน้อยคอยจัน ลำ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 เถิดน้องแม่นะทองขอเชิญมารำชักช้าอยู่ทำไมโยดูสิใครจ้อมาลำตามทำนองก็เสียงเขาร้องโอ้ดังฟังเสียงร้องดังก็จะได้รำรับบนชั้นวิมานเจ้าอย่ามัวชาชาก็เสียเวลาโดนนานเสียงก้อมประสานเวทบานจะจมลงเวทเวทบานจะจมลง โอ้ อ้ายเอ๋ยน้องขอชิดเชยแล้วบอกเคยไหนเนียงน้ำกุ้งแล้วบอกเคยเหงือดแหงโยความมากเพียงว่าใจว่าเนื้อหวันยังกระสันถึงง่ายทุกคืนยังกระสันถึงง่ายทุกคืนโอเดพี่ชาย เอ้ยพี่ชายเอ้ย พี่ชายเอ้ยยังเมื่อสมไม่ควรแล้วหัว ดอนตามที่เตยต่อโอเดพี่ชายเอ่ยเอาละนอซ้ำนี่เจ้าวางไว้จะบอนเดินเพิ่นว่าเสียบเจ้าแดงไม่เพิ่นว่าสาวเจ้าแดงไม่พอคือแดงเจ้าไม่ไผ่โอเดพี่ชายเอ่ยสิบบ้านไก่สาวผู้บ้านไก่บ่ปานอายว่านังนำมาโอเดพี่ชายเอ่ย
อ้ายเพจอ้าย เพจบ่
สวยเอ่ย สวยหลายน้องน้องแม่ทองป่อนก้อนน้ำคังคุณคนงามน้องเนีย อาจลาธาตุใหญ่ตูพนมน้องสิจงไปกังอุดรคำให้มันเดืองเบิ่งเด้เด้ โอ้น้อให้มันเหลืองเออเฮ้ยคนเอิ้นว่าแผ่นท้องก็จังว่าแจมอ่องต้องอาศัยยองยองเอ้ย
ตื่นเอง มันอยู่นี่ตั้งไหน
ออกจากบ้านกวยอีพอย่อแขนตานะคำซ่อนแลนแดนกายก็เลยฟอนไปซ่อนล้อนน้ำอายเดินกายเจ้าเปียงไปเดินนำกันสลายลายเดินนำกันสลายลายเดินพาจะไม้ถนนดังจนจนละคนกะเฮเล่ไหลไปนำกันสลอยลอยคอยพันละกันยิงพวกผู้หญิงของพรแกนกายเกี้ยงอ่อนๆแบบทำแดนแหงอ่อนจอนพายกระยายไป โยพโยพโยมโยพโยพโยมลมโบกให้แม่นเดือปลายสาทำนางทางเดินที่วางเนินเทินใหญ่ เพิ่นใหญ่ ว่าแล้วได้สิไหวก็ย่อแขนมาตาพี่ซ้อนเล่นแล้วไว้แขนแม่เตียวอ่าน ลงไปตอนนั้นล่ะมันป่ายสีผ้าหมอนเอาสมควรมันนี่ก็ลงไว้บ่บาก่อน บ่บาก่อนสีหน้านอนยังนอนสอนกับปี อีหลี อีเดม